และคลิปนี้นะครับพี่จะมาทำการรีวิวปืนที่มือใหม่ควรจะมีไว้ใช้กันนะครับทุกคน อันนี้เป็นปืนในร้าน shop นะครับ ก็จะเป็นแพ็คตัวนี้เลยครับกับ Starter Pack แล้วตัวนี้ก็จะมีปืนที่ใช้ดีมากๆอย่าง Duel Blasters นะทุกคน และใน Starter Pack นะครับจะราคาอยู่ที่ 29 Robux เท่านั้นนะทุกคนสำหรับแพ็คนี้เราก็จะได้เงินมา 50,000 coin นะครับ แล้วก็ gem อีก1,000 ได้กล่องเปิด skill เป็น Gold Chest แล้วก็ Diamond Chest นะครับ และไฮไลท์ก็คือเจ้าตัวปืนนี่เองครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของปืนกันทุกคน แล้วตัว Duel Blasters นะครับ จะมี DPS หรือ Damage ต่อวิเนี่ยอยู่ที่ 571 เลย Damage จะอยู่ที่ 40 นะครับ ถ้าเป็น Head Damage เนี่ยจะอยู่ที่ 50 และ Fire Rate คือเร็วมากๆนะครับ 14.3 และกระสุนก็จะมีอยู่ที่ max ละ 20 นะทุกคนสำหรับ Fire Rate เนี่ยก็จะเป็น auto นะครับ เป็นปืนที่สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูนี่ เป็นไงทุกคน โคตรสวยอะเราไปลองใช้งานกันดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่ง นี่ครับ ปืนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เรามาเล่นใน map ชิงธงนะฮะ ถ้าจะใช้ได้ดีเน้นยิงระยะกลางหรือระยะไกลนะทุกคน เป็นไงครับ โอ้โห โคตรรัว <laughs> ดูดิ เอาชูริเคนมาด้วยก็ดีนะทุกคน มา เนี่ยเร็วมากครับ เหมาะกับมือใหม่ใช้มาก speed โคตรเร็วนะครับ คือถ้าวิ่งแบบยิงอัดตัวอย่างนี้คือแบบแป๊บเดียวตุย ดูดิ <laughs> คุ้มนะ 25 Robux ครับทุกคนดู รัวจัด แต่ถ้าอยู่ระยะไกลๆมันจะยิงยากหน่อยนะ โอ้ โดนระเบิด Duel Blasters นะครับ ใครชอบเล่นแบบนี้ลองไปจัดกันมาดูได้นะสำหรับมือใหม่นะครับ พี่ก็มือใหม่ด้วยเหมือนกัน <laughs> ไปเลยครับลุยข้างล่างเลย ด้วย hit rate ของปืนแบบ speed มันเร็วมากๆอะ speed การยิงอะ นี่ครับ เร็วมาก เฮ้ยธงเรา ยิงเสร็จแล้ว อย่าลืมหาที่กำบัง reload ด้วยนะทุกคน อย่างเดือดครับปืนนี้ เหมือนตอนแรกพี่ซื้อมา 40 กว่า Robux นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้มันเหมือนลดราคา มา แป๊บเดียว 13 kill แล้วอะ Hand return โอ้โหตาย <laughs> เล่นมาดักอยู่ข้างหน้าเลย ดูซิว่าตอนนี้เราจะได้ MVP หรือเปล่าทุกคน โอ้โห ข้างล่างเยอะมากครับ มา ไปต่อ ธงแดง ธงแดง ดึง นี่ต้องปาอย่างนี้ใช้กระสุนหมด <laughs> สำหรับการทดสอบใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็ลองมาดูเป็นตัวเลือกได้นะครับ กับ Starter Pack เป็นปืนที่พี่ใช้หัดเล่นตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน